สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่สี่กรกฎาคมนะครับอยู่กับผมแอ็คโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารทีมลิเวอร์พูลเรากันนะวันนี้มีเรื่องราวของติอาโก้ อัลคันทาร่ามาอัปเดตกันนะครับจากสองนักข่าวดังรวมไปถึงวิเคราะห์นะครับในทุกๆมุมเกี่ยวกับดีลติอาโก้ อัลคันทาร่าว่ามีโอกาสเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันรวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้ก่อนเกมที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าในคืนวันอาทิตย์นะครับ แต่ก็มีเรื่องนึงที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอนาคตเขาด้วยว่าเขาจะอยู่ไปนานแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Liga เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือที่สุดนะครับใครอยากสนุกสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ทางสปอนเซอร์ก็แจ้งมาด้วยนะครับช่วงนี้นะครับแฟนหงแดงถึงสิ้นเดือนนะครับใครที่ ทำตามกติกานะครับสมัครเข้าไปแล้วทำตามกติกาก็สามารถรับเสื้อลิเวอร์พูลเวอร์ชันฉลองแชมป์ได้เลยลองสอบถามสปอนเซอร์เข้าไปดูนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับเป็นแบรนด์แรกในเอเชียด้วยนะครับที่ได้รับตา Scott's Pizza Tour นะครับจากนิวยอร์กซึ่งเหมือนกับเชลชวนชิมในโลกของพิซซ่านะครับตอนนี้มีสามสาขานะครับที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์และเร็วๆนี้จะเปิดสาขาใหม่ที่อารีด้วยนะครับโทรสั่ง Delivery ได้เลยนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้านะครับการันตีความอร่อยนะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรแฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพสอบถามแล้วก็สั่งซื้อกันเข้าไปได้เลยนะครับ มาดูข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับไล่เรียงกันไปนะ ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันเมื่อวานนี้นะครับมี เนี่ยครับ เล่นเอาไว้นะครับ สตรีมเกม FIFA Online สี่ หัวข้อเกี่ยวกับการแก้ กองหลังแก้ปัญหากองหลังหกเกมสุดท้ายนะครับโกเมสมาติดโกเมสฟอร์มหล่นมาติดมีอาการบาดเจ็บเนี่ยใครพอที่จะเอ้ยขึ้นมาแทนไหวอะไรยังไงหรือเปล่าเรามาดูมุมมองจากผมในสตรีมเกมตัวนี้ได้ด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ รวมไปถึง ช่วง บ่ายสองกว่าๆวันนี้นะครับบ่ายสองสี่สิบห้านะครับผมมีจัดรายการ Suzuki The Kop End นะครับสนทนาภาษาหงส์นะครับ อี พี สิบห้าผมจัดร่วมกับพี่แจ็คกี้แล้วก็พี่ตังกุยนะฝากไปติดตามด้วยในช่อง siamsport นะครับฝากด้วยนะ อ่ะทีนี้มาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นกันที่ข่าวนี้ก่อนแล้วกันนะล่าสุดพรีเมียร์ลีกทำการยืนยันแล้วว่าเกมที่ลิเวอร์พูลจะเตะกับเชลซีซึ่งเป็นนัดสุดท้ายในบ้านที่ลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ย เลื่อนออกไปเป็นนัดไหนหลังจากเชลซีต้องเตะ เอฟ เอ คัพก่อนนะปรากฏว่าเกมจากวันที่สิบแปด กรกฎาคมนะครับเลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมดังนั้น confirm นะครับว่าลิเวอร์พูลจะชูถ้วยในวันพุธที่ยี่สิบสองกรกฎาคมเกมสุดท้ายในบ้านที่เจอกับเชลซีนะครับผมอ่ะประมาณนี้ สั้นๆเลยนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้เจคอบก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วครับคือ หลังจบเกมเมื่อวานพฤหัสก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมไปแล้วและตอนค่ำๆของ ประมาณเย็นๆค่ำๆบ้านเราเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอีกแถลงข่าวก่อนเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลวิลล่าซึ่งเดี๋ยวเตะกันอีกแล้วในคืนวันอาทิตย์นี้ สี่ทุ่มครึ่ง ซึ่งเจคอบก็พูดหลายเรื่องนะครับหลายเรื่องมากๆนะหนึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันก็ผิดหวังเมื่อวานนี้ทำไมแพ้ความไม่แพ้เป็นสิ่งที่ผิดหวังอยู่แล้วแล้วก็ เขาก็ไม่เคยเจอแล้วก็รับมือกับสิ่งนี้มาก่อนกับการที่ คุณเป็นแชมเปี้ยนเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเป็นแชมเปี้ยนนะ อ่ะจากวันพฤหัสที่แล้วข้ามมาหนึ่งสัปดาห์ต้องมาเจอหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกอย่างแมนซิตี้ ผมไม่เคยเห็นหนังสือเล่มไหนจะเขียนวิธีการที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้นะครับ แมนซิตี้เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียส่วนเราเล่นแบบไม่มีอะไรที่ที่จะชนะนะครับก็ เจนเขาก็บอกว่ามันมันก็เป็นเรื่องที่รับมือยากแต่ก็เดี๋ยวจะนำมาปรับปรุงนะในในในภาพรวมเนี่ยจริงๆเจนเขาให้สัมภาษณ์หลายเรื่องมากๆนะเท่าที่ผมจับใจความเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาพูดอีกทีหนึ่งในพรีวิวเป็นคลิปเช้าอ่าเป็นคลิปข่าวเช้าของวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะเอาบทสัมภาษณ์ของคล็อปมาให้มากกว่านี้นะครับเขาก็พูดถึงเรื่องภาพรวมแหละว่า เกมกับแอสตันวิลล่าจะเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงใหม่คือเราเล่นกับแมนซิตี้เราเล่นไม่ดีแต่เราต้องพยายามเล่นให้ดีกว่าเดิมในเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่าและพยายามเล่นต่อสู้อย่างเต็มที่เพราะว่าวิลล่ามาเต็มแน่นอนวิลล่าหนีตกชั้นอยู่วิลล่ามาใส่เต็มแน่นอนลิเวอร์พูลจะเล่นแบบเหยาะแหยะไม่ได้เจคอบก็รู้แล้วก็จะพยายามปั้น ปลุกลูกทีมให้แสดงปฏิกิริยาตอบสนองออกมาใหม่นะครับ นะ แล้วก็ยืนยันด้วยว่า จะไม่ได้ส่งดาวรุ่งลงยกแผงอะไรแบบนี้จะมาแบบส่งดาวรุ่งลงยกแผงไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ดีๆจะให้เด็กดาวรุ่งลงเป็นของขวัญวันคริสต์มาสไม่ใช่อย่างนั้นเจเขาบอกว่า จะพยายามส่งชุดที่ดีที่สุดลงเล่นนะครับชุดที่ดีที่สุดลงเล่นย้ำนะครับเพราะว่าทุกเกมยังคงมีความสำคัญเจนคอปยังคงเน้นเป็นพิเศษอันนี้คือสิ่งที่เจนคอปเขาว่ามานะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วก็เรื่องของต้องได้เหรียญห้าอ่าต้องเล่นลงเล่นห้านัดก่อนถึงจะได้เหรียญพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจนคอปก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้เพราะว่าจริงๆต่อให้คนที่เล่นนัดเดียวก็ควรได้แชมป์ไอ้ควรได้เหรียญเหรียญแชมป์ด้วยคนที่ไม่ได้เล่นเลยก็ควรได้อย่างเช่นผู้รักษาประตูมือสองมือสามร่วมซ้อมกับทีมมาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของซีซั่น ก็ควรที่จะต้องได้รับเหรียญด้วยซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนร่างกฎนี้ขึ้นมาเขาไม่เห็นด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละแต่ว่ากฎมันก็ต้องเป็นไปตามกฎนะครับ ทีนี้มากันที่ถึงเรื่องสำคัญดีกว่าครับเรื่องเกี่ยวกับอนาคตนะครับเจคอบให้สัมภาษณ์ไว้ในเว็บไซต์ของ The Mirror นะครับว่า ตัวเขาเนี่ย ไม่อยากที่จะอยู่ในอาชีพ กุนซือแบบนานเกินไปเพราะว่าเขาผ่านชีวิตอะไรมายากลำบากมากมายเขาถึงเขาคิดไว้แล้วว่าถึงจุดจุดหนึ่ง เลิกแน่นอนแล้วไอ้ถึงจุดจุดหนึ่งของเขาเนี่ย นะครับ อาจจะอีกไม่นานนี้ด้วยนะครับ คือนักข่าวถามครับว่าเอ้ย อย่างรอยฮอดสันเนี่ยอยู่คุมทีมนานมากๆเลยนะคุณรู้จักรอยฮอดสันไหมรอยฮอดสันเนี่ยคุมทีมจนอายุปัจจุบันเนี่ยเจ็ดสิบสามปีแล้วยังคุมคริสตัลพาเลซได้เลยนะคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างแบบเคยคิดว่าอยากจะคุมยาวนานขนาดนั้นไหมเจนเขาบอกว่าโอ้โห ผมไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวเอง คุมทีมได้ยาวขนาดนั้นแบบจนอายุเจ็ดสิบสามปีแบบรอยฮอดสันไม่ผมคิดว่าผมไม่แบบนั้น ผมก็เป็นผู้จัดการทีมมานานแล้วนะผมเป็นผู้จัดการทีมมาตั้งแต่อายุสามสิบสามปีอะนะ เออ ซึ่งผมคุมทีมมาแล้วเนี่ย เกือบเกือบจะยี่สิบห้าปีแล้วนะเริ่มเริ่มต้นคุมทีมมาเนี่ยนะครับ คือคุมทีมมานานแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าผมคุมทีมไมล์มาเจ็ดปีดอร์ทมุนด์มาเจ็ดปีแล้วก็กับลิเวอร์พูลเนี่ยมีสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย รวมแล้วเนี่ย มันจะเป็นทั้งสิ้นประมาณยี่สิบสามปีครึ่งเลย ซึ่ง ผมคิดว่าผมอาจจะไม่คุมทีมต่อแล้วนะ I have no plan beyond that ผมคิดว่าผมอาจจะไม่คุมทีมต่อแล้วหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูล นะแล้วเขาก็เล่าชีวิตเขาให้ฟังว่าชีวิตผมเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะแบบว่ามันผ่านเยอะ นะครับ ตอนที่ผมเป็นผู้เล่นเนี่ย ผมคิดว่าเอ้ยเงินมันจะพอไหมว่าผมก็เลยต้องทำหลายอย่างไปด้วยผมเรียนไปด้วย ผมเรียนมหาลัยไปด้วย นะผมเรียนมหาลัยไปด้วยเล่นฟุตบอลไปด้วยซ้อมไปด้วยเรียนมหาลัยไปด้วยเดินทางไปเดินทางมามันเกิดอาการเหนื่อยล้าผมต้องทำงาน ทำงานพิเศษเสริมด้วย เพราะเพราะไม่รู้ว่าอาชีพนักฟุตบอลมันจะพอไหมผมต้องเลี้ยงดูภรรยาตั้งแต่ตอนนั้นผมเลี้ยงดูพ่อนะ อ่าขออภัยผมเป็นพ่อคนตั้งแต่ตอนที่ผมอายุยังน้อยผมมีเจ้าลูกตัวน้อยตั้งแต่ตอนที่ผมเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วก็ อ่าผมก็ต้องดูภรรยา ดูแลภรรยาและก็ดูแลอดีตภรรยาอ่ะตอนนี้แสดงว่าเจนเขามีภรรยาสองคนนะครับ แบบเคยมีเคยมีภรรยาคนแรกมาก่อนแล้วก็เลิกกันแล้วก็ไม่มีภรรยาคนใหม่แต่ก็ต้องดูแล ทุกๆคนดูแลแบบอย่างเต็มที่ นะเนี่ย ทำงานกลางคืนด้วยนะในบาร์เออที่ครอบเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อหางงหาเงินแล้วจนถึงทุกวันนี้ตัวเองได้มาเป็นผู้จัดการทีม คุมทีมเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองน่าจะคุม คือการคุมทีมมันเป็นอาชีพที่เขารักนะการเป็นผู้จัดการทีมเป็นอาชีพที่เขารักแต่การที่คุณต้องคุมผู้เล่นยี่สิบห้าคนอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่งานที่แบบโอ้ทำแล้วโอ้ไม่ได้เครียดเครียดนะครับการคุมทีมอยู่กันตั้งแต่ยี่สิบห้าคนอยู่กับ ทีม scouting อยู่กับทีมนู่นนี่นั่นต้องสื่อสารเต็มไปหมด เป็นสิ่งที่มันหนัก นะเขารักงานนี้แต่เขาคิดว่า เขาไม่สามารถอยู่กับมันได้นาน นะครับดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปเขาก็มี ธงตัวเองไว้ในใจแล้วว่าถึงจุดหนึ่ง ก็คงเลิกอาชีพกุนซือแล้วบางทีอาจจะเลิกหลังจบกับลิเวอร์พูลด้วย นะครับดังนั้น ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ตีบูน่านะเว็บไซต์ที่เขียนข่าวนี้อีกทีหนึ่งตีบูน่าเขาบอกว่า เราไม่รู้ละว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตแต่ตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปยังอยู่กับเราและสัญญาของเจอร์เก้นคล็อปอยู่กับเราไปอีกสี่ปีดังนั้นเรา enjoy ในสี่ปีหลังจากนี้ดีกว่าเรื่องอนาคตถ้าคล็อปเขาจะเลิกเลิกคุมอะไรก็เรื่องของเขาแต่สี่ปีหลังจากนี้เรา enjoy กับเขาดีกว่านะนั่นคือสิ่งที่ ผมเห็นด้วยกับที่ตีบูน่าเขียนมา ทีนี้มามาดูกันที่ข่าวของติอาโก้ อัลคันทาร่านะครับ ผมจะไล่เรียงกันไปแบบนี้นะครับเมื่อวานนี้สปอร์ตนะครับสื่อในแคว้นกาตาลันนะครับซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของทางติอาโก้ อัลคันทาร่าเนี่ยนะครับเป็นชาวสเปนนะ เขาบอกว่าเขารายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีการเจรจาพูดคุยกับตัวติอาโก้ อัลคันทาร่าไปแบบว่าคืบหน้าไปมากๆแล้วบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันไปได้แล้วนะเหลือเพียงแค่ต้องไปคุยกับบาเยิร์นมิวนิกเท่านั้นคุยกับบาเยิร์นมิวนิกแบบทางการว่าเฮ้ย บรรลุข้อตกลงกันให้ได้ เขาบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ตั้งค่าตัวของติอาโก้ อัลคันทาร่าไว้ ประมาณนะครับสามสิบห้าล้านยูโรถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ล้านปอนด์เท่านั้น แล้วเขาบอกว่าลิเวอร์พูล ก็คงอาจจะต้องหาวิธีการจ่ายลิเวอร์พูลอาจจะไม่พร้อมจ่ายเงินสามสิบห้าตุ้มเดียวสามสิบห้าล้านล้านยูโรตุ้มเดียวแต่อาจจะเป็นการผ่อนจ่ายหรือยังไงก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องไปคุยกับทาง บาเยิร์นอีกทีหนึ่ง นะครับนะก็ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่สปอร์ตรายงานและซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมถามไปที่ขวัญ ลามาเซียเอ๊ะว่าสปอร์ตเนี่ยยังไงเพราะว่าปกติสปอร์ตจะเป็นสื่อที่แม่นมากๆถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับบาร์เซโลนา อาจแต่ถ้าถ้าถามถึงความเชื่อมโยงเกี่ยวกับข่าวนี้ว่ามันเชื่อมโยงยังไง ก็อาจจะเชื่อมโยงได้แค่ว่าติอาโก้ คันทาร่าเนี่ย เมียเขาก็อยู่ที่เมืองบาร์เซโลนาคือเขาเป็น เขามีบ้านอยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นเมืองเกิดของเขาอ่ะบาร์ซ่านะครับ ก็อาจจะมีมุมที่ว่าอาจจะไปทราบข่าวอะไรบางอย่างมาวงในอะไรบางอย่างมาแต่ก็ ขวัญกับลามาเซียก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเต้าขึ้นมาก็ได้นะดังนั้นผมก็ยังไม่ได้เชื่อแต่มันมีข่าวเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวสายเยอรมันนะครับนักข่าวฟุตบอลเยอรมันเป็นสายบาเยิร์นตัวยงเลยนะครับของสื่ออย่างบิลเป็นหัวหน้านักข่าวบิลด้วย เขายืนยันนะครับว่า นะ ลิเวอร์พูลสนใจติอาโก้ อัลคันทาร่าจริงๆนะครับแล้วก็ ตัวนักเตะได้มีการบอกลาเพื่อนร่วมทีมไปบ้างแล้วนะครับ นะไล่เรียงกันไปอย่างนี้เขาบอกว่าคือทางคริสเตียนฟอลเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สิ่งที่สปอร์ตรายงานเมื่อสักครู่นี้ว่าบรรลุข้อตกลงกับนักเตะเนี่ย เขาบอกว่าไม่น่าจะจริงนะเพราะว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนอใดๆทั้งนั้นบาเยิร์นเขาบอกว่าบาเยิร์นยังไม่ได้รับข้อเสนอ จากทีมใดทั้งนั้นยังไม่มีทีมใดยื่นเข้ามาแต่ว่า ภายในห้องแต่งตัวบาเยิร์นเนี่ยห้องแต่งตัวพวกนักตรงนักเตะเนี่ยมีเสียงซุบซิบมีเสียงพูดคุยกันอยู่เสมอว่า ลิเวอร์พูล ให้ความสนใจติอาโก้ อัลคันทาร่า และ ซึ่งเขาก็เขาก็ไม่ได้ยืนยันนะครับว่า ยังไม่ได้ยืนยันจากแหล่งข่าวแบบชัดเจนว่าลิเวอร์พูล สนใจ อัลคันทาร่าแบบขนาดนั้นไหมแต่ได้ยินมาว่าในห้องแต่งตัวมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ได้ยินมาอีกอย่างหนึ่งคือติอาโก้ อัลคันทาร่าบอกลาเพื่อนร่วมทีมแล้ว นะงงไหม บอกลาเพื่อนร่วมทีมแล้วแล้วก็เป็นเสียงซุบซิบจากในห้องแต่งตัวว่า ลิเวอร์พูลสนใจติอาติอาโก้ อัลคันทาร่าอันนี้คือมุมจากนักข่าวที่น่าเชื่อถือคนหนึ่งของทางฝั่งเยอรมนี ทีนี้ ไม่ใช่แค่นั้น ผมว่าจริงแล้วล่ะไอ้ที่ว่าบอกลาเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าล่าสุดนะครับคาร์ลไฮ ลูมิเนเก้นะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกออกมายืนยันกับสื่อนะครับว่า ตัวติอาโก้ อัลคันทาร่าน่าจะอยากย้ายทีมนะครับเพราะว่าเหมือนตัวนักเตะต้องการความท้าทายใหม่จริงๆคือถ้า ซี อี โอ ออกมายืนยันแบบนี้แสดงว่าจริงนะครับที่ตัวนักเตะอยากย้ายทีมนักเตะเหลือสัญญาปีเดียวนะครับ เขาก็บอกว่าตัว อัลคันทาร่าเนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะครับทั้งในและนอกสนามเรามีการเจรจากันอยู่เสมอแบบพยายามที่จะต่อสัญญานักเตะใหม่แต่ว่า ดูเหมือนว่าเนี่ย it look like he might want to try something new at the end of his career เหมือนตัวนักเตะอยากจะ ต้องการหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงสุดท้ายของอาชีพเนี่ยตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วต้องการหาความท้าทายใหม่แล้ว เบื่อแล้วที่จะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกอ่ะเออใช่นั่นแหละ นอกจากนี้นักข่าวก็ถามอ้าวแล้วเนี่ยข่าวมันเป็นอย่างหนักเลยว่าลิเวอร์พูลเขาสนใจติอาโก้ อัลคันทาร่าเนี่ย รูมินิเก้คุณตอบได้ไหมว่าเป็นจริงไหม รูมินิเก้ก็ตอบว่าตอนนี้นะตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆมาจากลิเวอร์พูลนะ เรายังไม่ได้รับการติดต่อใดๆมาจากลิเวอร์พูลแต่ว่า นะถ้าเขาต้องการไปที่นั่น มันก็มีความเป็นไปได้ถ้าเขาต้องการถ้าเขาอยากจะไปที่นั่นอ่ะ มันก็เป็นดีลที่มันสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่าต้องรอลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมาก่อนนะครับ แต่แน่นอนล่ะในลึกๆในใจเราอ่ะเราไม่อยากเสียนักเตะไปอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ลูมินิเก้เขาว่านะครับ นะ ก็เนี่ยแหละครับประมาณนี้ แต่ยังไม่จบครับผมยังมี จากอีกหนึ่งนักข่าวดังมาบอกเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือ ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับเขาโพสต์ Twitter นะครับมีคนถามเรื่องนี้เข้าไปเยอะแยะนะเขาก็โพสต์นะสิ่งที่เขาโพสต์คือ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งฟาบริซิโอ โรมาโนคือนักข่าวชื่อดังนะครับที่ได้รับความไว้วางใจได้รับความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับ เขาเอาคำพูดของลูมินิเก้ขึ้นมาเป็นตัวนำก่อนนะ ลูมินิเก้ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการติดต่อมาจากลิเวอร์พูลนะตอนนี้แต่ถ้าเขาต้องการที่จะย้าย นะ มันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับทีนี้อ่ะจบประโยคของคาไฮลูมินิเก้แล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนก็พูดถึงในมุมของเขาที่เขาไปถามแหล่งข่าวเข้ามาเขาบอกว่าลิเวอร์พูล are interested นะครับ as Thiago Alcantara love to join Liverpool ลิเวอร์พูลสนใจ Thiago Alcantara จริงๆและตัวของ Thiago ก็สนใจย้ายไปลิเวอร์พูลเช่นกัน but นะครับแต่ การพูดคุยแบบเป็นทางการยังไม่ได้เริ่ม not start yet นะครับยังไม่ได้เริ่ม แล้วก็ มีหลายสโมสรที่เริ่มติดต่อ ไปหาเอเย่นแล้ว ดังนั้นผมจะสรุปสิ่งที่ตั้งแต่สปอร์ตรายงานสิ่งที่คริสเตียนฟ็อกของบิลรายงานและก็มาสิ่งที่ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวดังรายงานก็คือ มันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าในเบื้องหลังลิเวอร์พูลกับเอเย่นนะย้ำนะลิเวอร์พูลกับเอเย่นอาจจะมีการติดต่อพูดคุยกันไปบ้างแล้วถ้าข้อมูลข่าวสารตรงนี้เป็นเรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ อาจจะมีการพูดคุยเบื้องหลังกันไปแล้วแต่การ official talk เนี่ย official talk คือการพูดคุยกับบาเยิร์นลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ได้คุยกับบาเยิร์นเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า many clubs are going to contract นะ อ่าเดี๋ยวหลายๆสโมสรกำลังจะติดต่อไปหาเอเย่นของติอาโก อัลคันทาร่าซึ่ง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคือตามกฎเขาต้องคุยกับสโมสรก่อนแล้วค่อยคุยกับนักเตะแต่ในเบื้องหลังถ้าจะทุกสโมสรจะคุยกับนักเตะก่อนแล้วค่อยไปคุยกับสโมสรมันเป็นอย่างนี้เสมอ มันเป็นแบบนี้เสมอซึ่ง ในเบื้องหลังไม่แน่ลิเวอร์พูลอาจจะคุยอยู่ก็ได้นะอย่างน้อยๆมีนักข่าวดังสองคนที่ไม่ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับ ส่วนทางด้านกุนซือบ้างเมื่อกี้ ซี อี โอ บอกว่า เหมือนตัวนักเตะอยากจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆแต่ตัวกุนซือก็บอกว่าก็พูดด้วยความหวังนะครับนักข่าวถามว่าเป็นไงบ้างตอนนี้มีข่าวอัลคันทาร่าไม่ต่อไม่อยากต่อสัญญาเหลือสัญญาปีเดียวแล้วก็อยากย้ายมีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจ ตัวของ ฮันซี่ฟลิกก็บอกว่า ผมหวังนะผมก็แอบหวังไว้ว่าตัวนักเตะเนี่ยจะไม่ย้ายออกไปนะการผ่าตัด โคนขาหนีบก่อนหน้านี้ที่นักเตะเจ็บอ่ะมันผ่านไปด้วยดีแล้วนะครับแล้ว ตัวนักเตะเนี่ยก็ฟิตพร้อมที่จะลงเล่นได้เลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะเราก็หวังว่าตัวนักเตะเนี่ยจะจะไม่ได้ย้ายไปไหนเขาแอบหวังลึกๆว่าจะไม่ย้ายไปไหนแต่คำว่าแอบหวังไม่ได้แปลเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้พูดคำว่ายืนยันว่าโอ้นักเตะไม่ไปไหนแน่แต่เขาบอก I hope I hope that he won't won't leave won't leave คือเขาหน้ามันจะไม่ย้ายหวังว่าจะไม่ย้ายไปไหน นะ เป็นแค่ความหวังเท่านั้นนะครับแต่ทีนี้ มุมที่มันบวกบวกมามันก็มีมุมที่ลบเหมือนกัน มุมที่ลบอย่างหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลเอ็กโคออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับลิเวอร์พูลเอ็กโคออกมาปฏิเสธข่าวนี้นะครับโดยลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาบอกว่า ตามแหล่งข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาบอกว่ายืนยันว่า แบบว่า ข่าว ลือที่ลิเวอร์พูลสนใจติอาโก อัลคันทาร่าเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือโคมลอยเท่านั้น นะ โดยให้เหตุผลว่าตัวนักเตะเองด้วยอายุเท่านี้กับราคาเท่านี้ เราไม่ค่อยเห็นลิเวอร์พูลจะไปซื้อนักเตะในวัยประมาณ ยี่สิบเก้า ปีแบบนี้สักเท่าไหร่ นะนั่นคือสิ่งที่เอ็กโคให้ให้เหตุผลไว้ด้วย นะครับให้เหตุผลไว้ด้วย ก็ ถ้าถามผมนะ เอ็กโคเป็นสื่อท้องถิ่นแน่นอน เอ็กโคก็ต้องมีข่าววงในเกี่ยวกับลิเวอร์พูลด้วยแหละแล้วเอ็กโคอาจจะสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ภายในสโมสรว่าเฮ้ยเป็นยังไงข่าวนี้มันจริงไหมแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะแจ้งกลับมาว่าเฮ้ยไม่จริงเราไม่ได้สนใจ ก็อาจจะจริงอย่างที่เอ็กโคบอก ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้สนใจติอาโก้ อัลคันทาร่าเลยก็เป็นไปได้ แต่ผมก็แอบหวังลึกๆโดยส่วนตัวผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลผมชอบติอาโก้ อัลคันทาร่ามากๆและผมอยากให้ลิเวอร์พูล ทำลายกฎ ที่ว่าเซ็นแต่นักเตะอายุน้อยแต่ว่าไอ้ไอ้นี่มันคือ world class ติอาโก้ อัลคันทาร่ามันคือนักเตะ world class แม้ว่าจะอายุยี่สิบเก้าปีแล้วแต่ สัญญาเหลือปีเดียวและค่าตัวประมาณสามสิบเอ็ดล้านปอนด์เนี่ย มันน่าลงทุนโดยส่วนตัวนะ ดังนั้นผมแอบหวังว่านี่จะเป็นสิ่งที่ Echo พยายามปิดข่าวไว้ก่อนผมแอบหวังอย่างนั้นนะผมแอบหวังว่าจะไม่ใช่การ ปฏิเสธแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แอบหวังเป็นเป็นแค่เพียงแค่ ปิดข่าวไว้ก่อนหรือ Echo อาจจะยังไม่ได้ทราบในเบื้องลึกเบื้องหลังที่ ตัวแทนของเราอาจจะติดต่อไปคุยกับเอเย่นต์นักเตะไปบ้างแล้วขอให้เป็นแบบนั้น ผมยังแอบหวังลึกๆอยู่ว่าสิ่งที่ฟาบริซิโอโรมาโนและสิ่งที่คริสเตียนฟอร์พูดมา มันยังมีความเป็นจริงอยู่ในนั้น หวังลึกๆนะเพราะผมคิดว่าราคาไม่ได้แพงเกินไปเลยนะครับก็ประมาณนี้ นะจะผ่อนจ่ายจะหาวิธีการขายนักเตะคนนึงคนนี้คนนั้นมันมีวิธีการ ทางออกอยู่แล้วและสิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญเจอร์เก้นคล็อปชอบติอาโก้ อัลคันทาร่าอันนี้เป็นเรื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สื่ออย่างเมโทรนะครับก็ไปขุดคำพูดในอดีตย้ำนะครับว่าคำพูดในอดีตที่ติอาโก้ที่เจอร์เก้นคล็อปพูดถึงติอาโก้ อัลคันทาร่าและพูดรู้เลยว่าเจอร์เก้นคล็อปชอบติอาโก้ อัลคันทาร่ามากแค่ไหน เอาล่าสุดก่อนปีสองพันสิบเก้า กุมภาพันธ์ปีสองพันสิบเก้านะครับประมาณปีกว่าๆแล้ว นะ เขาก็บอกตอนนั้นเจอกับบาเยิร์นนะแล้วเขาก็พูดชมติอาโก้ อัลคันทาร่าว่า อัลคันทาร่าเนี่ยคือนักเตะ world class นะ world class อย่างแท้จริงเขาเล่น deep lying playmaker role นะครับเล่น playmaker ตัวหลัง deep lying playmaker คือ playmaker ตัวหลังไม่ใช่ playmaker ที่ยืนหลังกองหน้านะ คือให้ยกตัวอย่างอะชาบีอลอนโซ อ่าใครอะ ไอ ปิอันเดียปิโรอะไรพวกเนี้ยพวกพวกที่ยืนอยู่ตัวลึกอะแต่สามารถโยนบอลยาวสร้างสรรค์โอกาสแทงบอล killer pass ยืนตัวลึกแต่ผ่านบอลไกลผ่านบอลแทงทะลุช่องอะไรได้ดี นี่แหละอันนั้นคือติอาโก้ อัลคันทาร่าและซึ่งเจเขาบอกว่าเนี่ยคือ world class ที่เล่นในตำแหน่ง deep lying playmaker role เล่นคู่กับคาวีมาร์ติเนสแล้วแบบดีมากๆเจคอบเคยชมไว้ทีหนึ่งตอนเจอกับบาเยิร์นเมื่อปีที่แล้ว อ่ะ ย้อนกลับไปอีกสองปีปีสองพันสิบเจ็ด เจคอบก็เคยถูกนักข่าวสัมภาษณ์เขาบอกว่าผมปลื้มติอาโก้ อัลคันทาร่ามากๆตอนที่ผมอยู่ในเยอรมนีผมชอบมากๆผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง เขาบอกว่า จริงๆผมชอบคนอื่นด้วยนักเตะสเปนเนี่ยอย่างดาบิดซิลบาก็ชอบเปโดโรดริเกสก็ชอบ แต่ว่า ผมในในช่วงอาชีพของผมตอนที่อยู่กับดอร์ทมุนด์น่ะไม่ค่อยได้เซ็นนักเตะสเปนเท่าไหร่เพราะนักเตะสเปนอ่ะแพงและดอร์ทมุนด์อ่ะ had no money to buy them อ่ะไม่ค่อยมีเงินที่จะซื้อนักเตะสเปนได้เพราะราคามันแพงเกินไป นะก็มีเพียงแค่กอนซาโลคาสโตที่เคยเซ็นเข้ามาแต่ก็แทบจะไม่ได้เซ็นผู้เล่นที่แบบพรสวรรค์สูงแบบนี้เลยซึ่งเจนเขาก็ยอมรับว่าชอบติอาโก้อัลคันทาร่า <laughs> ดังนั้นอันนี้ก็นำมารายงานให้ทราบกันประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่เบนไวท์นะครับ วันนี้มีข่าวจากสื่อท้องถิ่นนะครับของเมืองไบรตันนะซูเซ็กไลฟ์ นะเป็นสื่อท้องถิ่นในเมืองไบรตันเขาเปิดเผยว่าแหล่งข่าวของ ซูเซ็กไลฟ์เนี่ยยืนยันนะครับว่า เจอร์เกนคล็อปนะครับ ชื่นชอบเบนไวท์จริงๆกองหลังของพวกเขาที่ปล่อยให้กับลีดยูไนเต็ดยืมแล้วเดี๋ยวจะกลับมาในซัมเมอร์นี้อยู่กับไบรตันเนี่ยนะครับ เจนคล็อปชอบมากๆแล้วอยู่ในหนึ่ง shortlist transfer list ของเจอร์เกนคล็อปก็คือ อยู่ในหนึ่งในเป้าหมายที่เจนคล็อปเล็งเอาไว้นะครับแต่ว่าค่าตัวที่ถูกตั้งเอาไว้อยู่ที่สามสิบห้าล้านปอนด์ไม่รู้ว่าจะแพงไปไหมสำหรับเจ้าหนูเบนไวท์กองหลังคนนี้นะครับก็นำมารายงานให้ทราบกันประมาณนี้ส่วนเลออนไบลี่นะครับเลออนไบลี่เนี่ยเป็นปีกของ ปีกวัยยี่สิบสองปีนะครับของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ คาดว่า เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะมีค่าตัวในซัมเมอร์นี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพร้อมพิจารณาขายโดยเกมเมื่อ เดี๋ยว เขาบอกว่ามีมี scout ครับมี scout แมนซิตี้ scout ลิเวอร์พูลนะครับ scout เอเวอร์ตันนะ ไปชมเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับไปชมเกมที่ตัวนักเตะกำลังจะลงเล่นเรียกได้ว่าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจตัวนี้นะครับแต่มีหลายทีมที่ให้ความสนใจและสื่อนี้สื่อที่รายงานคือมาจาก Sky Sport นะครับก็นำมารายงานให้ทราบกันว่าลิเวอร์พูลเราก็มีการส่ง scout ไปดูฟอร์มเลออนไบลี่ด้วยเช่นกันนะครับประมาณนี้อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับก็ ฝากกด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับใน YouTube โคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนข่าวสารนะครับช่องทางอื่นๆก็สามารถติดตามกันได้นะครับใน Facebook ใน ไอ จี ใน Twitter search ตามนี้นะครับก็จะเจอเลยเนี่ยตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์ใจดีนะครับ Liga เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้รวมไปถึงกระเบนเน็บนะครับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บและก็ Premium Craft Pizza ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ